สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบันทาครับมาแล้วมาแล้ว
อยากรัก รักนะเต ไปรักนะ
เตล่าลงมาแล้วครับพี่น้องครับ
เอาเมียนไว้แท้บุนี่
เอา
เพื่อจะไปกินตีน้อยเนาะปกติเมียนเร็วตัวเนาะ จะไปกินตีน้อยสิ
ไปบอ
เออนี่เป็นไงไปอยู่ดี
เอาไผ่ว่า
ขี้แตกนะแม่เนาะ
แรงอ่ะแม่อุตส่าห์ยุ่งไว้
สาธุเก่าเก่าขี้แตกขี้แตกขี้แตกเพี้ยง
แล้วก็จะไปขี่เตะแล้วจะไปเอาไม้แล้วไปเอาเขาท้องไม้เนาะ
แม่อุตส่าห์ยุ่งไว้มาบอกไอ้ขี้แตก ห้องน้ำก็ยุ่งไก่ว่าสั่น
อันมาอะไรอันเหนียวตีมือก็ได้เป็นกอบเป็นกำคุณอ่ะเราเอาคือเขาเพื่อเอาเขาเล่นกระเป๋าเล่นสติมือว่า
ยันยันถูก
แน่แน่
แม่รักเอาละสวย
นั่น
เลย
ทีละ
รุดปาก
ต้องมีดอกเบี้ยดิ แน่
เออ เอาไปเก็บแม่กันบ่ได้
ไปเก็บเป็นสถานลูก
แม่สิเอา
อันนี้บรรยากาศหลังเต้นล่าแล้วครับพี่น้อง
เก็บของให้
ก็มาความแห้งค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม
เพราะพอมีหอยวางไว้แม่
ขอตัวไปเก็บของก็ได้น้องขอเสียพาก็ค่ะ
แป๊บนึง
ที่อย่างที่แปดนาทีไว้ในสอง
โอ้ยนั่ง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 เอาข้างล่าง
หานาทีเพราะว่ารู้ว่าน้องกับลุงมาน้องมีเร็วดี
เออแล้วเราเก็บไปแล้ว
แป๊บนึง
ข้างล่างน้องรูดซิปแล้วระวังเด้อ
โอเค เอาไฟดับแล้ว พี่น้องครับกีฬาถอดจุดเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมตัวเดินทางต่อครับ เตรียมตัวเดินทางต่อ อย่าเพิ่งที่ไปใส่ฝ่อของอยู่นี่ถุงเงินถุงทองอยู่นี่อยู่นี่
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ เกี่ยวนะ ไม่เอาใส่ในถุงแล้ว ไป เดี๋ยวเดี๋ยว มีหอบเอา คือกระเป๋าเจะของเรื่องแม่กู ป้าพ่อ
ไป
ป้าเขา ไป ป้าเขา ตั้งแต่ว่ารถ
ทั้งไหนทั้งหลังพี่
แม่รถอยู่ทางไหน
มาทั้งหลังพี่ทั้งหลังพี่ มาที่ผ้ายางอ้อมลานจอดรถจักสามรอบก่อน ฮ่าฮ่าไปย่างไปทางขวานี่ ย่างไปทางหลังพี่พี่พี่ทางหลังพี่ ทางไฟพุ่น ขวาขวาหน้ารถปั้นพุ่น
แม่สวัสดีค่ะ
ประมาณสองสามหมื่นนี่แหละว่าไม่เห็นกัน ทางไหน
ต้องรอโชเฟอร์ก่อน
หนูหลงทางว่ารถ
พูนทั้งพูนทั้งหลังเฮา
แล้วเขาต้องออกออกใส่
ประตูพุ่นแมน
สวัสดีค่ะ
ยกยางใหญ่ ยกยางใหญ่
ทางไหนย่างไปทางไหน
แมนออกนี้ออกนี้
บ๊ายบายนะ
แก้วสวยมาก
เหมือน
หนูกับพี่แบงค์มันคักคันกันว่าสัตว์
ไม่ต้อง ไม่ต้องหลบเลย
น้องเลี้ยว สวัสดีค่ะ
นี่มาคิดนี่แล้วเนี่ย โอ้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 อ่ะเดินก่อนเลย
จำได้ว่าจะถามทางกันว่าถามทางกัน
มันนี่ มันบ่มีลมเลยคือบ่มีลมเลยตึงเลย สุดร้อนเลยสุดร้อนสุดเอาเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย โอ้คือสิหนักของแห้งไปจำเอาจำเอาเลยพุ่น
อย่าไปเอา เอามาดีๆอยู่ด้วยนี่
ดีๆจังใด ผู้ใดเห็นเฮีย อย่าไป ใช่ค่ะ
ขอบคุณพี่แพ็คนะคะที่ถือโทรศัพท์
ไม่เป็นไร
คอมเมนต์เพิ่นว่าหนูหลายอยู่ว่าสีแดงเคลื่อนให้แต่คนอื่นถือให้แท้หนู
นี่ราคาจังเห็นนี่ละปวด
จังเห็นนี่ละ
แล้ว
มันถือเองก็ไหว
คัน ว่าแม่นคันหนูทายคนอื่นคือเป็นช่องหนูแหม
ใช่ไหม
คันหนูไปทายอะคันหนูทายหนูทายพี่แพ็คล่ะแต่หนูหลงอะ
แมนบอมันก็แปลกเนาะ
เพื่อนก็อยากอยากเบิ่งหนูบ่ขาดครับอยากเบิ่งพี่แพ็คดิหนูทายพี่แพ็ค
ไม่ถ้าอยากดูพี่แพ็คก็ไปดูช่องพี่แพ็คไง ถ้าอยากดูน้องก็ต้องไปดูช่องน้อง เพราะฉะนั้นลงช่องเต็งก็ต้องถ่ายเต็งถูกไหม
แม่นค่ะ แต่ว่า
โอแมนแห่แห่คนอื่นถือก็ถือแล้วเพราะว่าเขาถือของหลายเขาเขาสิได้เห็นหน้าเขาน้ำแหน่
อย่างแม่มาทางหนูพี่
พีกเลยพีกว่าไปไปขึ้นรถ
ไปทางหนู
เดินทางปลอดภัย
พี่ริวบ๊ายบาย
ไป
ไปใส่ ไปไป
บ่ไปบ่ไปบ่ไป
เครียดเครียดบ๊ายบายค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
เครียดจักเมื่อ
เครียด สวัสดีค่ะเครียดสองนาที
โอ้ยว่ามันใส่ไฟตากบ
ทายกันไหมทายกัน
อ้าว
อาจจะน้อง
โอ้ย
นั่นน่ะ
ว่าแล้ว
เด็กๆ เอาแมวไปฝากนะ แล้วตามก้นกันไป
พ่อสวัสดีค่ะ
จ้า
แต่ก็ได้ผู้ไทยก็ได้ขึ้นรถคือเก่าให้แม่แม่มจับกล่องตัวเจ้าของเป็นแต่ละ
ค่ะหนูย่างอ้อมแล้ว
เจ้าไปขึ้นทั้งพูนถือแล้วเจ้าจะมาขึ้นหยังทั้งที่
ลงมุม
มันคือแคบแท้
ให้รถแล่นออก
มันแคบแม่เล่นก้อนเนี่ย
แลนก่อนรถเดี๋ยวแลนก่อนเดี๋ยวคนสิแลนน้ำก้น
ของเจ้าของเจ้า เอาเจ้าสิหัน
<laughs> ยูทูบเบอร์
เอาเพิ่งท้ายนี่บอกค่านี่เพิ่งท้ายเก่ง
ยูทูบเบอร์
เฮ็ดมือลูก
โอ้โห
ว่าถือคุมมัน
โอ้
พ่อไปละค่ะ
ไปไป
พ่อมาดีนะคะ
สวัสดีจ้าเดินทางปลอดภัยเจอกันที่รังสิต
ไปอยู่มันอยากไปอยู่เอาเอาเอาลงมาเอารถบัสไปจอด
เฮ้ยพอดีข่อยไปล้างถ้วยเขาละปานนั้นโกสิหอดข่อยสามโมงเช้าพุ่น
นะพ่อมาสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า ไปแล้วครับ ไปแล้วพี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตามครับช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official คลิปเนี่ยฝากไว้สำหรับครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ